โยโฮสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Ruksi Gaming นะฮะพบกับพี่แบงค์อีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาทำคลิป First Reaction นั่นเองนะฮะ เกี่ยวกับเกม Monster Hunter World นั่นเองครับผม เพื่อนพี่ได้ส่งคลิปนี้มาให้พี่ดูนะครับมาเพื่อนมันรู้ว่าพี่ชอบเกมแนวนี้มากนะฮะ มันเกี่ยวกับการที่เราเป็นคนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ไปฆ่าพวก monster อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งมันน่าดูมาก น่าดู น่าดูจริงๆ มันเป็นเกมที่พี่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วฮะ มันจะลงใน Nintendo ทรี ดี เอส นะครับผมกับ พี เอส พี นะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ฮะ ปีหน้าปี สองพันสิบแปด นะครับ มาทำมาลงใน PS โฟร์ นั่นเองนะครับผม ฉะนั้นมาดูไปด้วยกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ เหตุผลที่เพื่อนส่งมาเพราะว่า เพื่อนมันรู้ว่าพี่ชอบก็เลยส่งมาให้ดู แล้วบอกว่า เฮ้ย มึงไม่เคยดูใช่ไหมเฮ้ย เกมนี้เด็ด มึงต้องลองทำ first reaction ดูทำลง YouTube มึงไปเลย อ่า เผื่อมีคนชอบ แล้วก็ทีหลัง ถ้ามีใครอยากให้พี่ดูอะไรก็ทำแบบเอาเอาคลิปส่งมาให้พี่ดูแค่นั้นแหละก็มาดู first reaction ของพี่นะฮะ ซึ่งทาง YouTube เขาก็มีคนทำเยอะแยะมากมายนะฮะ ตามคลิปต่างๆ พวก The Masked Singer หรือว่าดู trailer ตัวอย่างหนังเรื่องอะไรเรื่องแรกอะไรประมาณนี้นะฮะ คลิปพวกนี้ส่วนใหญ่ติดลิขสิทธิ์หมดนะครับผม ฉะนั้นเราไม่ได้หารายได้จากตรงนี้นะครับ เราทำเพื่อความสนุกอย่างเดียวนะฮะผม โอเคปะแต่ถ้าเกิดอยาก donate มาให้ก็ได้นะ เออหาตังค์อีกแล้ว โอเค งั้นมาดูด้วยกันเลยด้วยกันนะครับผม คลิปของพี่อาจจะเป็นแนวตั้งนะฮะ อาจจะดู รูปพี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมก็ค่อยๆใจเย็นดูดูไปในมือถือเอาละกันนะฮะ ดูในมือถือจะเห็นเป็นภาพชัดละกันนะครับ โอเคครับ งั้นเริ่มกันเลยนะฮะกับ Monster Hunter World นะครับผม กดเล่นละ แป๊บนึงมือถือตก <laughs> ใจเย็นนะ โอเค มาละ ตัวเลขอย่าขึ้นมา เออ เริ่มละ Capcom Present นะครับผม ภาพสวย สวยมาก สวยกว่าใน ทรี ดี เอส กับ พี เอส พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะมาทำลงใน พี เอส โฟร์ นะฮะ ภาพสวยจริงครับผม สวยมากเลย สวยสัส ดาบใหญ่เหมือนเดิมครับผม เหมือนทุกภาคนะฮะ ตัวดาบใหญ่นี่เป็นตัวละครหลักตลอดนะฮะ อาวุธหลัก เหมือนมียิงธนูใส่ไอ้พวก ผลไม้ให้ตกลงมาด้วยใช่ปะ โอ้ มีการใช้ธนูไฟนะผมยิงให้ monster หนีนะฮะ มีพรางกายด้วย เย็ดแค่ โหนเถาวัลย์ทำให้เดินทางสะดวกมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยว อันนี้ meta ใหม่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยมีการเอาแบบหญ้ามาคุมตัว ไอ้สัตว์เด็ดว่ะ เอาวะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮียโดดใส่เลยเฮียแค่ตุ้มเอาโดนชนกระเด็นไปนะผมเอาติดเถาวัลย์ออกไม่ได้ใช่มึงซับดิเอาเดี๋ยว เดินชิวจริงๆไม่ชิวแล้วว่ะไอ้เฮียวิ่งหนีแล้ว โอ้โหมึงจะไล่ล่ากันยาวเลยปะเนี่ย โดโดนนี้นี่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 เอาว่ะเอาว่ะมันว่ะ วิ่งไล่ใส่วะน่ะไอ้เฮียตกลงมาทับได้ด้วยเอ้ยหลบเฮียกูเห็นแล้วกูอยากจะหลบแทนเอาโดนแดกแล้วตายปะวะออกมันแค่เหวี่ยงลงมานะฮะปีนต้นไม้หลบไฟโดนสับนั่นไงกูว่าแล้วปัดออกไอ้ด้วยโคตรเท่เลยเฮ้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 ย หลบกูอยากจะหลบแทนเมื่อกี้ เอาว่ะ เอาว่ะ เจอว่ะ เจอว่ะ เฮ้ยเฮ้ยไหวป้าไหวป้าแหมเดินชิลเดินชิลแหมมึงไม่ดีเลยเหรอไอ้สัตว์ยิงยิงปะโอ้ยเหี้ยยิงขึ้นฟ้ายิงขึ้นฟ้าทำไมวะ เหมือนส่งสัญญาณอะไรประมาณนี้นะฮะ อ้าว จบละ ไม่จบไม่จบมามาเรียกตีมาเรียกตีมาเย็ดแค่แปลว่าเล่นด้วยกันหลายคนได้นะฮะ นี่ไงเดินทางแบบเมื่อกี้เลย โอ้โหคลื่นน้ำซัดสาดกระจายไอ้เหี้ยมีมีมีมังกรหลายตัวมากนะฮะ หลบหลบตั้งบล็อกได้แอบแอบเนียนโอ้โหตีจมูก ยิงปืนได้ด้วยอ่าเย็ดแค่พ่นไฟ รุนแรงเหลือเกิน นะฮะผมปี สองพันสิบแปด นะฮะ เจอกันนะฮะกับเกมนี้นะฮะ อะไรเนี่ย โอ้โห ตั้งเตาปิกนิก ปิ้งย่างเนื้อแดก โอ้โห ชิลเหลือเกิน จบยัง อ่า จบละ กดหยุดก่อน ปรับ โอเค เรียบร้อยนะ ก็เป็นไงบ้างกับเกมเกมนี้ฮะ ใครอยากดูตัวเต็มก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม Monster Hunter World นะฮะผมมีให้ดูแบบเต็มๆแน่นอนนะฮะ แล้วก็อืมดูจากภาพแล้วไอ้เชี่ยบอกเลยครับว่า สวยจริง น่าเล่นมาก สองพันสิบแปด แน่รออีกตั้งกี่เดือนวะ หก เดือนนะฮะ แล้วถ้าเกิดใครอยากเห็นเกมเก่าๆนะฮะ น้องบางคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะกับ Monster Hunter นะฮะ ก็ไป search ใน YouTube ได้ครับผม จะมีทั้งใน ทรี ดี เอส กับ พี เอส พี นะฮะ ซึ่งภาพอาจจะไม่สวยเท่านี้นะฮะ แต่ก็สนุกไม่แพ้กัน เพื่อนพี่ซื้อ ทรี ดี เอส มาเพื่อเล่นเกมนี้โดยเฉพาะเลย เล่นเกมเดียวด้วยเกมอื่นมันไม่เคยซื้อมาเล่นเลยนะฮะ มันเป็นเกมที่น่าเล่นมาก ฉะนั้นใครสนใจครับรอปีหน้านะฮะ โอเค ก็นี่แหละครับ คือคลิป first reaction นะฮะ ก็ดูว่าพี่เป็นยังไงบ้างเวลาได้ดูคลิปนี้ มันคือความสนุกของการได้ดูคลิปพวก first reaction นะฮะ โอเคครับสำหรับใครที่อยากให้พี่ลองทำคลิปอื่นๆนะฮะผมก็ลองส่งเข้ามาดูนะผมก็เนี่ยนั่งดูแป๊บเดียวจบทำคลิปเสร็จก็อัพลง YouTube ไปเลย สนุกสนานนะผมถ้าอยากเห็นพี่แสดงท่าทางไงกับคลิปอะไรคลิปตลกคลิปขำขันคลิปผี อะไรก็ได้ส่งมาได้หมดเลยยกเว้นคลิปโป๊กับคลิปที่มันฆาตกรรมทารุณกรรมเกินไปนะฮะลง YouTube ไม่ได้นะครับผมโอเคนะฮะงั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะผมหากถามว่ารักไหมให้บอกว่า ลักซี่เป็นหัวใจอยู่ฝั่งนี้ ลักซี่โอเคนะบ๊ายบายครับ ปิดก่อนตุ๊ด